รูนี่ บาร์จี้ จากเด็กผู้ลี้ภัยสู่ดาวดวงใหม่ที่คัมป์นู สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรูนี่ บาร์จี้ครับจากเด็กน้อยผู้ลี้ภัยสงครามครับสู่ผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ทำประตูชัยเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและวันนี้ครับมันเป็นดั่งฝันที่เป็นจริงครับที่เขาจะได้มาล่าประตูในถิ่นคัมป์นูครับผู้แบกความฝันของครอบครัวและโชคชะตาไว้ที่ปลายสตั๊ดของเขาเรื่องราวทั้งหมดของเขาจะเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปทำความรู้จักเขากันครับเรื่องราวของรูนี่ บาร์จี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้า ครับที่เมืองคูเวตซิตี้ครับประเทศคูเวตนะเขาเนี่ยเกิดในครอบครัวของชาวซีเรียที่มีเชื้อสายอัสซีเรียครับพวกเขาเนี่ยมาจากเมืองอเลปโปครับซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายของภัยสงครามกลางเมืองครับในปี สองพันสิบสอง เนี่ยรูนี่ บาร์จี้เนี่ยอายุเพียง หก ขวบเท่านั้นครับครอบครัวของเขาเนี่ยได้ตัดสินใจครั้งสำคัญครับคือการย้ายถิ่นฐานไปในที่ที่มันปลอดภัยกว่าครับโดยจุดหมายปลายทางของพวกเขาเนี่ยก็คือประเทศสวีเดนครับซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ครับไม่ได้เปลี่ยนเพียงชีวิตครอบครัวของเขาไปเท่านั้นครับแต่มันเป็นการเปิดประตูสู่โลกฟุตบอลให้กับเด็กชายคนที่ชื่อว่ารูนี่ครับเมื่อมาถึงสวีเดนเนี่ยเขาเนี่ยเริ่มต้นฝึกฝีเท้ากับสโมสรเยาวชนหลายแห่งครับไล่ตั้งแต่คาลิงเงเอสโกเลเดเบอร์ อาร์ อี เอฟ ครับจนพรสวรรค์ของเขาเนี่ยเริ่มผลิบานครับฝีเท้าเขาเนี่ยก็ไปเข้าตาแมวมองของสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเมาโมครับตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับที่มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ครับเมื่อ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับสโมสรชั้นนำของเดนมาร์กครับดึงตัวเขาไปร่วมทัพครับและเพียงไม่นานหลังจากนั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับใช้เวลาเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับกับรูนี่ บาร์จี้ครับก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ครับเขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ด้วยวัย สิบหก ปีกับอีก หก วันครับและเขาก็ไม่ได้ลงไปเป็นเพียงแค่นักเตะอายุน้อยที่ลงไปเล่นเหยาะๆแย่ๆนะครับแต่ว่าตลอด สี่ ฤดูกาลของเขากับโคเปนเฮเกนเนี่ยคือเขายิงไป สิบห้า ประตูกับอีก หนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่น แปดสิบสี่ นัดครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับกับเจ้าหนูคนนี้ครับแต่เส้นทางของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาต้องเจอฝันร้ายของนักเตะครับคือเขาได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าขาดครับหรือ เอ ซี แอล นั่นแหละครับทำให้ต้องพักยาวเกือบปีเต็มครับแต่ด้วยหัวจิตหัวใจของคนที่มันไม่ยอมแพ้ครับเขาตั้งหน้าตั้งตารักษาตัวครับเพื่อให้กลับมาลงสนามได้อีกครั้งเพราะอาชีพนักฟุตบอลสำหรับเขามันเป็นมากกว่าฟุตบอลครับและเขาก็สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆนะครับถ้าในนามระดับนานาชาติเนี่ยรูนี่บาร์จี้เนี่ยเลือกเล่นให้ทีมชาติสวีเดนนะครับประเทศที่มอบโอกาสและชีวิตใหม่ให้กับเขาครับเขาเนี่ยเล่นให้สวีเดนเนี่ยตั้งแต่ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ครับจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับก็มีทีมชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับสลับกันไปนะอนาคตของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังสดใสเลยทีเดียวครับและแน่นอนครับว่าช่วงเวลาที่ทำให้โลกพูดถึงชื่อเขามากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับใครที่จำเด็กคนนี้ได้เนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยได้ดูหรือเชียร์ทีมที่เขายิงประตูไปครับลูนี่บาจี้กับวัย สิบเจ็ด ปีครับกลายเป็น super sub ครับที่ลงมายิงประตูชัยสุดดราม่าในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับพาทีมโค่นทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม ครับประตูนี้เนี่ยทำให้รูนี่บาจี้เนี่ยดังกระหึ่มไปทั่วยุโรปในชั่วข้ามคืนเลยครับและจุดนี้นี่เองครับก็เป็นใบเบิกทางในเส้นทางอาชีพให้กับเจ้าหนูคนนี้ครับเพราะว่าแมวมองระดับยักษ์ใหญ่ในยุโรปเนี่ยต่างก็สนใจในเด็กคนนี้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับรูนี่บาจี้เนี่ยเคยมีภาพวัยเด็กในการสวมเสื้อบาร์เซโลนาครับและความฝันของเจ้าหนูคนนี้ก็กลายเป็นจริงหลังจากที่ตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาได้ไม่นานครับบาจี้เนี่ยก็ตอบตกลงเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาก่อนที่จะหมดสัญญากับโคเปนเฮเกนครับบาจี้เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์หลังจากการที่เขาย้ายทีมมาครับว่าผมมีความสุขมากมันคือความฝันของผมที่มีมาตั้งแต่เด็กการที่ได้มาอยู่ที่นี่มันจึงเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากผมหวังว่าผมจะได้อยู่ที่นี่ไปตลอดการค้าแข้งอาชีพของผมนี่คือคำพูดที่แสดงให้เห็นว่าการย้ายทีมของเขาในครั้งนี้มันมีความหมายมากมายขนาดไหนครับจากครอบครัวผู้ลี้ภัยครับสู่สนามซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กจากประตูแจ้งเกิดในแชมเปี้ยนลีกสู่การเดินตามความฝันที่คัมป์นูเรื่องราวของรูนี่บาจี้เนี่ยคือบทพิสูจน์แห่งความมุ่งมั่นของพรสวรรค์และความอดทนเพียรพยายามครับพลังแห่งความฝันครับที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคไปได้ครับเรื่องราวของเขาเนี่ยอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กนับล้านทั่วโลกครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรูนี่บาจี้ในวันนี้ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย